สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆ กับการนำเสนอ วัตถุมงคลหรือเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเจจิอายุยืน111 ปี 6 รัชกาลหรือ 6 แผ่นดิน มานำเสนออีกแล้วนะครับ นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดกรรมการหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็นรุ่นนี้นะครับ จับไหมนี่ เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับมังกรคู่ เลื่อนสมณศักดิ์เดี๋ยวเราไปชมตัวเหรียญกันนะครับเพื่อนๆ รายการอยู่ตรงไหน นี่รุ่นนี้เลยนะครับสวยๆเลย สวยงาม สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ มังกรคู่เลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นรายการที่ 13.20 เป็นทองแดงผิว ลุ้งนะครับ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่แน่ใจเรื่องเนื้อเท่าไหร่ <laughs> เป็นทองแดง เป็นทองแดงชมพูนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับออกชมพูชมพูนะครับแต่ไม่ใช่หน้าทองแดงนะ น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะครับแต่ผิวชมพูนะครับผมไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงเนาะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูใบรายการด้วยนะครับเอามาถ่ายเลยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อสัตตะนะครับ เนาะถ้าไม่ผิดนะครับถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ถ้าผิดพลาดไปประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ พระราชมงคล วชิราธร โอเคนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่ ครึ่งองค์แบบนี้นะครับแล้วก็ลงยาพื้นสีขาวข้างบนก็จะเป็นพุทธจักรนะครับด้านข้างก็จะมีมังกร2ตัวนะครับลงยา จีวรสีส้มนะครับข้างล่างก็จะเขียน พระราชมงคลวชิราธรนะครับถ้ากล่าวพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นรูปเกลียวเชือกนะครับล้อมรอบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูข้อมูลด้านหลังแป๊บนึง ด้านหลังก็จะเป็นรูปพัดยศนะครับเขียนข้างบนไว้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับข้างล่างก็จะเขียน เลื่อนสมณศักดิ์ตรงด้านข้างด้วยเขียนวัดป่าใต้พัฒนารามนะครับอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับพ.ศ. 2565 นะครับ อันนี้ สร้างปี 65 นะครับเพื่อนๆสร้างปี 65 ได้เลข 36 มานะครับ ได้เลข36มานะครับเป็น น่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับ ตรงนี้เป็นโค้ดผู้สร้างนะครับตรงนี้เป็นตอกปปไว้อีกด้านหนึ่งนะครับสองฝั่ง ข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับส่วนท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกล่าวแจ้งเตือนให้ทราบ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรเจจิอายุยืน111ปี6ราชการแผ่นดิน เป็นเหรียญเลื่อน มังกรคู่เลื่อนสมณศักดิ์นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ